สวัสดีครับ พบกับวัน Fruit Simulator นะครับ วันนี้ผมจะมา พาไปทำสามดาบกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่โลกสองนะ เกาะ เอ่อ ทิลเลอร์บาร์ นี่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  Night Castle นะครับ นี่ โอเค ก็เกาะนี้จะมีริวมะอยู่ นี่ นี่คือสามดาบของโซโลนะ เป็น สามดาบ เอ่อ วี หนึ่งแล้วกัน โอเค ผมจะไปหาริวมะกัน ก็มาถึงที่เกาะนี้นะครับ ริวมะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แวบนี้ ตัวนี้ นี่คือริวมะ ผู้ที่เคยสู้กับโซโลนั่นเอง ก็ ฆ่าริวมะให้ตายนะ แล้วเราก็จะได้ของมา เดี๋ยวขออนุญาตสู้ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดฮาคิราชันนะ อาจจะช้าหน่อย เป๊ป โอเค กว่าจะตุย แม่ โอเคครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราตีแล้วจะมีโอกาส drop เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นสมุดนี่ Sword Core ก็จะใช้ตัวนี้ในการอัปเกรด ซึ่งเราต้องไปอัปเกรดที่เกาะ Water Seven นั่นเอง ถ้ามองจากตรงนี้ไปนะ ดูแผนที่แป๊บ นี่ครับ ตรงไปข้างหน้าเลย Water Seven Seven โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ก็มาถึงแล้ว นี่นะ Water Seven อ๋อ แถวนี้ก็จะมีหีบสมบัติอยู่ด้วยนะครับ มองหาด้วยล่ะ แล้วก็เก็บเผื่อจะได้เงิน ได้เงินได้ทอง ก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาจากห้องโถง ก็ เอ่อ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะ จำไม่ได้ เอ่อ เดี๋ยวไปทางนี้กันละกัน เพราะว่ายังไงก็จะไปซ้ายไปขวายังไงก็วนถึงกันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเกาะนี้มันเป็นวงกลมอะ ก็ตามหาคนที่มีอ๋อนี่ไง คนที่มีดาบบนหัวครับ นี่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  เป็นคนอัปเกรดดาบนะ นี่เราอัปเกรดเลย ก็อยู่ตรงนี้อ่าดาบที่เราใช้อยู่ตอนนี้มี นี่ครับ จะใช้ Sword Core ในการอัปเกรด นี่ ตอนนี้เราได้มาแล้วครับ เรากดอีกครั้งไม่ได้เพราะเรามีอันเดียวเนาะ ก็อัปเกรดได้หนึ่งครั้งเนาะ เราก็จะได้ ดาบสามดาบของโซโลมา นี่ ที่เป็นกรอบแดง นี่ครับ skill ก็จะเพิ่มมานะครับ เป็นห้า skill นะ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูนะ โอเคครับ มา ลองที่ skill แรกกันเลย อืม ปล่อยขึ้นดาบ skill X เป็นการพุ่งเข้าไปนะ skill C อ๋อ ระเบิดเป็นวงกว้าง skill V ทอร์นาโดครับ แล้วก็ skill B ปล่อยนุกอะไรสักอย่างหรือเปล่า อู้ แรงและไกลเหมือนกันแฮะ โอเค อีกครั้งนะครับ skill Z ครับ skill X skill C skill V และ skill B ที่ไกลสุดๆ โอเค ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย